สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับผมซอมบี้ซิงเซ ปิดช่องปะวะและสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมนะคือกับผมใครวะนะ ODCH นะครับผมนะก้า วันนี้ไม่อยากทำเลย ก็เนื่องจากฉลองวันฮาโลวีนนะมันเลยแล้วนี่หว่าวันนี้เราก็จะมา ดูหนังสั้นเรื่อง Silent Phobia นะครับผมนะก็ ไม่อยากดูเลย เสียงมึงเลยมา ใส่หูฟังดูนะครับผมนะก็ ผมไม่ได้ใส่ครับผม หูฟังกูเป็นหูฟังบลูทูธนะ แต่ไม่รู้วิธีเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธใส่ในนี้ นะฮะอะไรขึ้นเนี่ย ก็นะครับ เดี๋ยว คือใส่ชุดหนาวมาฮะโคตรหนาวเลยวันนี้นะฮะลมมันพัดมาครับผม ไม่ปิด ก่อนนะครับทุกคนจะไม่เห็นหน้าผมเนาะก็ ใช่ผมกูปิดไว้นะ โปรดใส่หูฟังในการรับชม ใส่เพื่อปิดเสียง โอเคครับผม ไม่อยากดูเลย ไม่อยากดูเลยกล้าๆหน่อยครับผมนะก็ จะมาดูให้น้องๆครับผม เพิ่งจบ ทำแล้วอ่ะ ทำแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยคลิป29 นาที57โอ้โห ไหวไหมวะเนี่ย Free Fire Presented ก็เป็นของ Free Fire นะครับ The Silent Phobia กลัวความเงียบ ในที่นี้มันก็เงียบอ่ะ ไอ้เหี้ย อย่านะเว้ย กลัวผีทุกคนไม่อยากดูเลย ไม่เป็นไรแค่29ไอ้เหี้ย โอ้โห ชิบหายแล้ว อย่าจำสแกนนะเว้ย มาดิ กำหมัดแล้วนะ ทำเพลงต่อ เฮ้ยเชี่ยดิ มาอีกแล้วเสียงเอฟเฟกต์ป่าวะ
นี่เอ็มต้องใส่หูฟังเงียบขนาดนี้ใช่ไหมถึงจะยอมฟังปันบ้างอะ เอางี้ไม่รู้ว่าเอ็มจะคิดถึงปันบ้างไหมแต่ถ้าคิดถึงก็แค่เปิดเสียงปันฟังละกัน แค่เนี้ยมันก็อยู่กับเอ็มทุกที่ไม่หนีไปไหนหรอก
เชียแล้วเมื่อกี้ล่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
สมน้ำหน้าชอบอยู่คนเดียวเงียบๆดีนะ
จับสแกนตกใจหมดเลย
แต่ตอนนี้เขาก็เลยนะ
ตกใจหมดเลยนะ ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย ชิบหายแล้ว มึงไม่ได้สวยพวกกูอะสวย สวยพวกกูอีกแล้วกูต้องมานั่งดู jump scare เสียงนี่มาเป็น ASMR เลยว่ะ ฟังดูดีๆ วะ เสียงไอ เชี่ยแล้วชิบหาย เฮ้ยเหี้ย ชิบหาย
เสียงอะไรวะ
เข้ามาพอดีเข้ามาดีแล้วไม่ต้อง
ชิบหายหมดเครื่องดนตรีกู ทำอะไรอ่ะ มาฝึกงานหรือมาสร้างงานให้คนอื่น
เจอผี
เก็บให้เรียบร้อยด้วย ไม่ได้ส่งเสียงดังอีก
โอ้ประตูประตู โอ้โห อย่าที่ อะ โอ้ชิต โอ้ชิต หยุดปิดได้แล้ว เสียงคนห้อยหัวอยู่อะ เราต้องกลัวปะ เราต้องกลัวไหมกลัวกลัว มีคนนั่งข้างๆ ชิบ
มี sniper ก็จริงครับ
โอ้
แต่ยังไม่ได้ยิงคืนซาเวกกลับคืนมาเลยครับแล้วเหมือนจะเป็น
โปรลี Free Fire เฉย เปิดดูเปิดดูเปิดดู แก้ได้ โปรลี Free Fire เฉยเลย หนักกว่าเดิมอีกอะ
ครับวิ่งเข้ามาชาร์จก่อนแล้วสะบัดไปเก็บโรบี้ไปได้หนึ่งครับสวยงามครับจาวิทด้านหน้ามีทูมอโร่อีกหนึ่งคนแล้วเรียกเพื่อนเข้ามาซ้อนเลย
เอาละครับยังไงครับใครจะชนะครับผม อ๋อแย่แล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยเหี้ย เชี่ยดูหน้าดิ
ทำแบบนี้ทำไม
ชิบหายแล้ว
ทำแบบนี้ทำไม
เออ ไอ้เหี้ยมือ ทุกคน คลิปนี้แม่งมีคำหยาบโคตรเยอะเลย เดี๋ยวตัดออกให้นะ ตัดออกให้ ก็ขำๆนะฮะ โอ้ชิตชิบหายแล้วเสื้อ ไอ้เหี้ย21 นาที เฮ้ย ที่เป็นเหมือนมาตรฐาน หาอะไร
เพลงเพราะดีนะนักร้องก็เสียงดี
ได้ เอาไปทิ้งเหรอ เก็บไว้อะ ลูกเมียพี่เขา ล่าค่าศตวรรษเลยไหมล่ะมึง เฮี้ยนกว่าเดิมอ่ะ2 ตัว เฮ้ย โอ้ฮันเตอร์ ชิบหายแล้ว ลาก่อนก็แล้วกัน
อยู่ฉันข้างนั้นช่วยฉันให้พ้นไม่จมกับความจริงที่มี
อ๋อ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ด้วยนะครับผมก็ นี้ไปก่อนแล้วครับ ไป โอ้ What?